ยุ่งอยู่จริงเหรอ
ใช่ ยุ่งยุ่งยุ่ง
เออมีวิธีจัดการความเหงาไหมคะสำหรับคนโสด
คุยกับตัวเอง ว่างๆร้องเพลง คุยกับคนแปลกหน้าเลยไม่เหงา เจอใครก็ดักคุยเลย <laughs> ใครเหงาๆก็มาคุยได้ ในไลฟ์สดทุกวันเลย วันละ2รอบเลยค่ะ ลูกค้าอย่ามานั่งคุยแบบว่าวันละ2ชั่วโมง แบบว่า4ชั่วโมงเลย มาได้ในไลฟ์สดนะคะ 11:30 จนถึง บ่ายโมงครึ่ง แล้วก็ 4:30 จนถึง 6:30 ใครที่แบบเหงาๆว่างๆ ไม่มีแฟนโสดๆเบื่อๆอย่างเงี้ยค่ะ ก็เข้ามาคุยในไลฟ์สดได้ แพรวก็แบบพร้อมพูดคุยนะคะ
ตอนนี้เรามีโปรอะไรไหมคะ
เพราะว่ามันเป็นโปรเฉพาะไลฟ์สดไง ใครไม่ดูในไลฟ์จะไม่ได้แล้วค่ะเนี่ย แต่บอกเลยว่าลูกค้าถ้าเอาราคาเนี้ยเอาฟรีไปเลยจริงๆนะในไลฟ์สดอะ
โปรไม่ใช่ในไลฟ์สดก็มีนะ เรามีโปรลดดาวน์ iPhone 500 เออทำไมเธอไม่พูดให้ฉันแล้ว
แต่ว่าใกล้จะหมดแล้วนะ โปรตรุษจีนเราให้ถึงแค่15 กุมภานี้ ใครมาหลังจากนี้ก็คือขอ500ไม่ให้นะคะ บอกเลย
ขอ500ไม่ให้ด้วย
ใช่ ไม่ให้ แต่ถ้าเกิดว่ามาก่อน15คือได้ค่ะ เอาไปเลย500 บาทส่วนลดทันที เฉพาะลูกค้าที่มาผ่อนกับเรารุ่น15ทุกรุ่น
ลูกค้านะคะลดดาวน์ iPhone 15 ซีรีส์ทุกรุ่นนะคะ ถึงวันที่ 15 กุมภานี้เท่านั้นนะคะลดดาวน์ไปเลย 500 บาท อย่าลืมทักมาจองคิวกันนะคะ แล้วก็อย่าลืมมาดูไลฟ์สดน้องแพรวด้วยนะ
ใช่เราชอบพูดคุยเราชอบคุยมากๆเลย ถ้าเกิดว่าใครที่แบบคิดจะผ่อน iPhone คิดถึง ufriend มาใช้บริการเยอะๆนะคะ